สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่channel ดวงมงคลชีวิตกับผมโหรวิศวะสอนสร้างชีวิตจากลิขิตดาว เช่นเคยนะครับ ทุกวันที่ 1 และ 16 ของเดือนนะครับ เรามาเจอกัน ในเรื่องของตัวเลขมงคล แต่ ใช้วิธีการคำนวณแบบโหราศาสตร์ไทย และก็เหนืออื่นใดนะครับ ก็ถือว่าเป็นต้นปีใหม่เนาะก็ขออนุญาตอวยพรนิดนึงขอให้ทุกท่านนะครับ รวยรวยเฮงเฮงปังปังมิเตพาหูหาติ แล้วก็ หนึ่งอย่างนะครับ วันนี้ผมทำคลิปวันที่ 7 ตรงกับวันพุธเดือน 1 2569 สิ่งที่ผมยังไม่ได้ทำให้ทุกท่านก็คือ ดวงมงคลรายวัน เพราะว่า ผมเพิ่งผ่าตัดครบ วันนี้ครบ 21 วันพอดี คุณหมอไม่อยากให้ใช้เสียงเยอะ เห็นไหมครับว่าเสียงผมก็ยัง ไม่คืนสู่สภาพเดิม ก็ยังแบบ แหบๆล้วนๆ ก็ขออภัยณที่นี้นะครับ อย่าเจ็บอย่าป่วยอย่าจนนะทุกท่าน ก็เหนืออื่นใดเนาะท่านใดที่สนใจคู่มือนะครับ ซื้อลอตเตอรี่ก็สั่งจองได้นะครับ คู่มือเล่มนี้ผมเริ่มทำคำนวณวันที่ 17 มกราคม 2569 นะ แล้วก็ใครที่สนใจที่จะ นำไปคิดเองก็คู่คัมภีร์ลอตเตอรี่นะครับสองสิ่งนี้ อันนี้คือ คำนวณด้วยตัวเอง ส่วนนี้ผมคำนวณให้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ขอขอบคุณนะครับ งวดที่แล้ว เพื่อนๆบอกว่าอาจารย์เขียน 16 เขียน 706 อาจารย์ให้ไปเลือกเอา ก็ขอขอบคุณนะครับ เพราะว่า ผมคำนวณแบบรายนาที ทุกท่าน เราก็ไม่รู้ว่า คณะกรรมการคนที่มาจับจะมาจับนาทีเท่าไหร่แต่เราเอาเล้งกว้างๆคุณว่าอย่างน้อย 5 นาที แล้วผมก็จะคำนวณให้ อันนี้ผมต้องขออภัยแล้วก็เวลาผมเลือกตัวเลขมาเอาไว้ในช่องอ่ะผมจะเลือกสิ่งที่ผมว่า มีโอกาสเป็นไปได้ยกตัวอย่างมี 10 ตัวเลข ผมก็จะคัดมาสัก 6 ตัวเลขแบบนี้ครับ แต่เหนืออื่นใดผมก็จะบอกว่าสิ่งที่ผมไม่เลือกก็มีประมาณนี้นะ เอาตัวเลขที่คุณชื่นชอบหยิบไปสักตัว 2 ตัว โอกาสเป็นของเราเสมอ ดังนั้น เรามาลุยกันเลยครับ ก็งวดนี้ออกวันที่ 17 มกราคม 69 นะ คำนวณแบบ สูตรโหราศาสตร์ไทย แล้วก็ ทุกสูตรก็อยู่ในคัมภีร์คำนวณลอตเตอรี่ นะครับ ท่านใดสนใจสนับสนุนก็ จัดเลยครับ เอาไว้ผมเชื่อว่า หายากชั่วโมงนี้นะครับ แล้วก็เหนืออื่นใด ท่านใดสนใจหนังสือก็ทักมาตามไลน์แอดนี้ หรือทุกช่องทางที่เราเจอกัน สูตรแรกเนาะสูตรเกษตรบดีแปลว่ามีกินมีใช้ไม่ลำบาก เหมือนเดิมครับคำนวณจากดาวจันทร์เลข2ดาวจันทร์นับไปตีโกน5ช่องได้เลข1 3 5 0ชอบเลขใดเลขหนึ่งก็พอนะครับหยิบจับได้เลย ต่อมาสูตร2นับดาว อาศัยดาวอาทิตย์เลข1นับไปหาดาวจันทร์เลข2นับได้12ตัวเลขที่คำนวณได้ก็ได้เลข1 2และ3นะครับ บทสรุปผมจะทำไว้ คัดว่าตัวเลขไหนเยอะที่สุด แล้วก็แนวทางนี้ที่มันมีโอกาสใจเย็นๆนะครับ ต่อมาสูตรอันเนี้ยก็คือสูตรทักษา ตัวเลขก็ได้0 2 4 5นะครับ แล้วก็ต่อมา ยามอัฐการนะได้เลข ได้ยาม2เนาะช่วงเวลาที่7เทียบไปแล้วนะครับได้เลขกลุ่มนี้ ถามว่าทุกสูตรมีน่าสนใจไหมมีผมยืนยันนะครับสูตรที่น่าสนใจสูตรนี้คือ29 25นะครับ อย่างเงี้ยเราน่าสนอาจารย์25มาทุกงวดเลยอย่าลืมนะครับโอกาสเป็นของเราเพราะ ตัวเลขมันได้เวลามันได้ เราจะโกงว่าคำนวณไปแล้วไม่เอา ผมก็ว่าทั้งนั้นอย่าคำนวณเลยจุดธูปดีกว่านะครับดังนั้นเราต้องเชื่อมั่นในตัวเองจะได้ลงทุนน้อยได้กำไรงาม ต่อมาสูตรที่ทุกคนรอคอย ลอตเตอรี่ออกข้อเสียของช่วงนี้ เราพูดถึงข้อเสียก่อนสายคำนวณนะนอกนั้นไม่มีเสียครับคุณดูนะ17ขออภัยด้วยลอตเตอรี่ส่วนใหญ่จะออกเวลา 15:38 ไม่เกิน 40 เนาะ เลขล่าง เลข2ตัว แต่เผอิญคุณดูนะ เนี่ยครับผมบอกว่าเวลาคำนวณมันจะยากตัวนี้แหละคืออะไร พอเราไปที่1ปุ๊บย้ายราศีโอ้โหเนี่ยตัวเลขเยอะ ดังนั้น การที่เราจะคำนวณ ราศีเดียวได้ไหมไม่ได้เราต้องคำนวณ2ราศีดังนั้นอีกนั่นแหละ เลขล่างอ่ะจะออกที่ราศีเมถุน เลขบนจะออกที่ราศีกรกฎ สนุกนะครับสายคำนวณว่าอ้าวอาจารย์สนุกอาจารย์คำนวณได้บางคนถามนะครับว่าอาจารย์ พี่จะเกษียณ พี่จะมาฝึกคำนวณแบบอาจารย์ได้ไหมได้ครับเชื่อผมหัวใจ ถ้าเราไม่ยอมแพ้ใครก็ทำได้ครับ ไม่ใช่ว่าโอ้เกิดมามีโหรวิศวะคำนวณได้คนเดียวไม่จริง ทั้งนั้นไม่ถือว่าเป็นศาสตร์แห่งการพยากรณ์นะครับทั้งนั้นคุณทายคนเดียวถูกคนเดียวไม่จริงครับมันต้องพิสูจน์ได้เขาจึงเรียกว่าโหราศาสตร์ เราก็มาเริ่มกันเลยเราจะแบ่งเป็นนาทีให้ทุกท่านนะ ดังนั้น38เนาะสตาร์ทที่นี่เลยราศีตุลไล่ไปไล่ไปไล่ไปโอ้โหอาจารย์มันทำไมเยอะจังครึ่งราศีอันนี้แหละครับ แล้วแต่ท่านชอบ นะครับราศีคาบเกี่ยวก็คือคาบเกี่ยวดังนั้นเขาก็เอาลัคนามาตั้งที่ราศีตุลและราศีพิจิกนะ เลข2ตัว ได้เลขอะไรบ้าง ถ้าลัคนามาตั้งตรงนี้มุมดาวอย่างแรกนะครับลัคนาที่สมมติขึ้นมาได้เลข06นะครับมีตีโกน ได้ ได้05ได้78เหมือนเดิม78คุณต้องซื้อจนถึงวันที่16เดือน2ปี69เพราะ เมื่อถึงเวลานั้นเดี๋ยวเจ้าดาวเสาร์จะย้ายออกจากดาวราหูเนี่ยครับดาวเสาร์กับราหูอยู่รวมกันเลข7ดาวเสาร์เลข8ดาวราหูเดี๋ยวเขาแยกออกจากกันดังนั้นอิทธิพลเขาแรงคุณเชื่อไหมคุณย้อนกลับไปดูนะผมจะบอกว่า78 78คุณย้อนกลับไปดูรางวัลที่1เชื่อผมเลข78มาไหมมา แต่จะบอกว่าไงเอ้ยคนจับเนี่ย เดินไปเดินมาสลับที่ไปสลับที่มาอยู่นั่นแหละนะครับทั้งนั้นคุณได้78ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับคุณย้อนกลับไปดูนะรางวัลที่1 78มาเต็มพิกัดเลย นะแต่บังเอิญว่าไปอยู่เลขหน้า แน่เสียดายผมก็ซื้อนะดังนั้นคำนวณได้แล้วเนาะราศีพิจิกได้05เห็นไหมซ้ำแล้วนะทุกท่านซ้ำแล้วซ้ำแล้ว ต่อมา ที่ราศี ธนูได้เลข ได้2ตัวนะ คือ25กับ97เลือกเอาถ้าเกิดเป็นผมนะอาจารย์เลือกให้ดีไหมอาจารย์ไม่ค่อยหมานเลยนะครับเขียนก็พอมันลูกศิษย์ทักมาเนาะอาจารย์เขียนแล้วก็ไม่ซื้อ หนูก็ทำตามอาจารย์เนี่ยโอ้โห ผมผิดเองนะครับแต่เกิดให้ผมเลือกนะผมก็เลือก25คือลูกศิษย์ทักทายกันนะลูกศิษย์โลกเตียนเราต้องฟังนะครับเพราะอะไรเดี๋ยวมาเหตุผล ต่อมาเลขอะไรอีกอ๋อ75อีกนะขออภัยด้วยดังนั้น เลทนี้มันได้ตรานี้นะเลือกเอา25อะไรอีก9 97กับ57โอ้มีอีกแล้วนะ59โอ้จะเยอะไปอาจารย์แต่ผมบอกไปแล้วว่าไอ้ชุดนี้น่าสน นะครับ ลุยต่อ ต่อมาจะออกเวลานี้ผมว่าเอาไว้เลข3ตัวดีกว่า เพราะว่าเวลามันได้ผมจะไม่แตกนะอาจารย์ไม่แตกทีไรมาทุกทีเลยนะครับเอานะไม่เป็นไรนะครับต่อมา40เนาะได้2ช่วงเวลาดังนั้นได้เลขอะไรบ้างได้78ซ้ำแล้วเห็นไหมครับราศีมันก็ซ้ำอ่ะอ๋อ72 78กับอะไรกับ เดี๋ยวเขียนใหม่เดี๋ยว ลูกศิษย์ที่เรียนด้วยงง คือที่อธิบายเยอะเพราะมีคนเรียนเรื่องของเรื่อง เขาจะได้จับต้นชนปลายวิธีคิดถูกนะครับถ้าโหราศาสตร์หรือการหาตัวเลขถ้าเราไม่สนใจคำอธิบายคำอธิกรง่ายแต่ถ้าเราสนใจต้องใช้เวลาศึกษา นะครับสูตรมันก็มีดังนั้นได้2ชุดนี้นะทุกท่าน ต่อมาถ้าเกิดออกเวลา40ล่ะถึง40เนาะถึงราศีนี้ด้วย ดังนั้น เลข3รอยเดิมนั้นไม่ต้องลงดังนั้นหมดแล้วนะแต่นี่คือสูตรอาจารย์ผมสไตล์อาจารย์ผมเลยแบบโอ้อาจารย์มาเต็มพิกัดเลยนะครับเขาอาจารย์เขาคิดง่ายๆครับ เห็นตัวเลขอะไรจับตัวนั้นเลยอย่าคิดเยอะอาจารย์สอนเนาะเอาเริ่มที่ราศีเมษเนาะ ไปราศีพฤษภลัคนาใหญ่50 50 56 79 97แล้วก็ โอ้จะเยอะไปนะเดี๋ยวเขียนนิดนึง แล้วก็25นะครับเซตนี้ จับต้องได้ แล้วก็94มีอะไรอีกอ๋อ78อย่าทิ้งติ่งต่างไว้สักใบสองใบ อ่ะทำไม82เป็น2หรือจะมา82จริงๆนะครับ82 2ครั้งแล้วเนี่ย นะครับ กี่ตัวละ วงในวงนอกครบยัง วงในวงนอกครบหรือยังอ่ะลัคนาใหญ่75 59หมดแล้ววงนอก ดังนั้น หลักๆนะครับหลักๆมีเท่าไหร่อ้าวขาดก็ขออีกตัวหนึ่งนะ36ผมน่าจะสรุปไปแล้ว มีกี่บาทและกี่ใบ1ใบ2 3 4 5 6 7 8 9ใบ ลงทุน1บาทอุ้ย <laughs> ขออภัยด้วยนะครับโอ้ยขอโทษลงทุน1ใบนะครับถ้าคุณได้1ใบคุณได้ 2,000 ก็คุ้มเนาะนะครับคุ้มอยู่นะครับดังนั้นก็ลุยเลยนะครับไม่เยอะหรอกต่อมาเลข3ตัวเหลือวันที่1นะทุกท่าน ผมพยายามจะสร้างตัวเองให้ alert เพราะว่านอนพักฟื้นมา21วันแล้วผมก็โอ้น้ำหนักลดนะครับน้ำหนักลงไป6กิโล6กิโลนะครับหนักมากเมื่อก่อนผมหนัก72ณปัจจุบันนี้เหลือ50 57 58ขอโทษโดยตกตัวเลขนะครับเหลือ67 68โอ้ แถวบ้านเขาเรียกว่าไอ้จ่อยไอ้จ่อยนะครับผอมเลยนะครับดังนั้นก็อย่างที่กำลังจะ ทานข้าวเยอะอ่ะมาดูกันต่อผมคำนวณให้ที่1546นะทุกท่าน ผมแยกรายละเอียดให้เนาะก็คือเริ่มเนี่ยครับ เล้งแค่นี้น่าจะพอนะตัวเลขจะได้ไม่เยอะเนาะ ดังนั้น46ก็ขอเป็น47แล้วกันเพราะถ้าเกิด46มันอยู่เลขนี้นะมันได้506นะครับ ต่อมา เขาเรียกว่าโหราศาสตร์เรียกว่าจับหัวจับหางได้052เห็นไหมแทนที่คุณจะซื้อ52เสร็จคุณเติม0ไปคุณได้1ชุดซื้อเลยซื้อแบบนี้นะครับทีเนี้ยก็เวลานี้เห็นไหมมันก็ซ้ำแล้วนะครับซ้ำกับเลข2ตัวแทนที่เราจะกระจายซื้อเราก็ซื้อแบบนี้เลยนะสลับเอานะท่าน ถ้าผมชอบเนาะ7 5 9เนี่ยผมว่างามนะตัวนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดตัวเลขเยอะไปก็ตัดแต่ผมไม่อยากให้ตัดเซตนี้นะครับไม่อยากให้ตัดเท่าไหร่ครับเลขนี้9 5 2เห็นไหมระหว่าง7 5 2 9 2คุณก็เลือกเอาเลยตามอัธยาศัย แต่ถ้าเกิดผมเลือกผมก็เอา9ดีกว่าคนไทยชอบเลข9เนาะ ถ้าเกิดออกเวลานี้ล่ะได้อะไร ได้ 2ชุดนะทุกท่าน ได้2ชุด ผมขอคำนวณนิดนึง ได้5 7 8กับ2 7 8นะครับ แต่จริงๆมันก็ได้8 7 8นะกับคุณก็เรียกว่า7 8 7นี่ก็เลือกเอาได้เหมือนกันเลขเบิ้ล แต่คนหนึ่งพอที่ไม่ซื้อคือผมไม่ซื้อเลขเบิ้ล นะครับไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ อ่ะต่อมา เวลานี้ล่ะได้294แต่ถ้าเกิดผมไปซื้อผมจะส่วนใหญ่ไปซื้อ942อันนี้มันจะดูดีกว่านิดนึงนะครับแต่คุณก็สามารถสลับไปสลับมาได้นะเอาแต่คุณชอบใจเลย กับเซตนี้โอ้เยอะไปไม่เอา พอมาถึงเวลา90ล่ะ เลขได้เลขซ้ำแล้วนะทุกท่านซ้ำแล้วนะได้5 7 8ซ้ำแล้วครับ เห็นไหมวิธีคำนวณไม่ยากเลยต่อไป50ถึง51ได้เลข มันได้305ผมเชื่อว่าคนอาจจะไม่ชอบคุณก็ซื้อ053กับอีกเลขหนึ่งซ้ำแล้วก็คือ506แต่โอ้อาจารย์ไม่ชอบ6 0ตรงกลางก็คุณก็เอา056เห็นไหมไม่ผิดคุณก็นี่ออกไป ซื้อสลับแค่ตรงนี้ อาจารย์ตัวเลขจะเยอะไหมไม่เยอะหรอกครับทีนี้สูตรของอาจารย์ผม เลข3ตัว ดังนั้นเลข3ตัวก็ได้กลุ่มนี้ก่อนเอาเขียนง่ายๆก่อนเนาะกลุ่มไหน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  กลุ่มนี้ ได้0 5 6ได้0 5 2นะครับตัวใหญ่ไปไหมเอาตัวใหญ่ไปขอเขียนใหม่เนาะ0 5 6 0 5 2นะ ถ้ามามุมนี้ได้9 7 5ได้9 5 2 ครบยังครบแล้วเซตนี้อันเนี้ยขาดไปได้เลย5 0 9แต่ว่าโอ้คนไม่ชอบซื้อนี้คุณก็ไปซื้อ059นะครับครับคุณต้องมาแตกเจ้าเนี่ยเจ้านี้ที่น่าสนใจคือเลข1 3 1 3 6กับ ตระกูล36อย่าทิ้งไอ้36นี่อย่าทิ้งนะน่าสนครับโอ้อาจารย์มันจะเลขเยอะไปไหมคุณก็จับขยำขยำนี้เนี่ยสองชุดเนี้ยแต่ว่าถ้าเกิดผมซื้อแค่นี้แหละเพราะว่ามันเขาเรียกเนี่ยเดี๋ยวนี้เขาเรียกว่าโคตรระวาง1มี2ตัว3มี2ตัว6มี3เขาเรียกว่าดึงโคตรระวางมาใช้ นะครับ หมดยัง น่าจะหมดแล้วเนาะหมดละสูตรของอาจารย์ที่จับต้องเลข3ตัว หมดยังผมคำนวณนิดนึงก่อนนะ ซ้ายขวาซ้ายขวาหน้าซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวาหมดแล้วเห็นไหมหลักๆขออนุญาตเขียนทีนึงเนาะ หลักๆก็คือ0 5 9 9 7 5 5 0 6แล้วก็5 7 8 2 9 4ก็คือเซตนี้ เซตนี้มาเซตนี้มาโอเคหมดแล้ว5ตัวเองงวดนี้นะครับถ้าจะซื้อ5ตัว เท่านี้ครับขออภัยอีกตัวหนึ่งเนาะก็คือ1 3 6นะก็คือขยำพวกนี้มาใช้เพราะว่าทำไมต้องใช้ลัคนาเขาอยู่จุดนี้มันเล็ง ทีนี้มันเยอะผมก็เลย เอานะเดี๋ยวโลกติดเตียนนะครับ ตัวเลขที่ดาวย้ายราศีนะเขาเรียกว่าโคตรวางที่บอกเมื่อกี้เนี่ย นะครับโคตรวางนวางโคตร จับต้องได้ส่วนที่คุณจะต้องซื้ออีกหนึ่งใบคือ6336เพราะ วันที่5 15เนี่ย ลอตเตอรี่ออกที่17เนาะดาวสองดาวเนี่ย3กับ6ขยับ ไอ้คำว่าขยับเนี่ยคือแรงกับผนวกไปเจอโคตรวางอีกผมเรียกว่า36เนี่ยน่าสนแล้วตัวเลขในนี้คุณก็ดูว่าอันไหนเยอะสุดเอาตัวเลขนั้นมาดึงมาใช้1ตัวหรือ2ตัวส่วนที่ตัวเลขเยอะสุดที่เขียนอยู่นี้คือ1 2 3 5นะครับ ดังนั้นผมสรุปตัวเลขนะ สรุปอีกครั้งหนึ่งตัวเลขอะไรที่ขาดหายไปในนี้บ้างมีอะไรบ้าง มีอะไรเนาะนะครับขอคิดก่อนนะ57มียังขาด57มีแล้ว นะครับ24โอเคขาด24อะไรอีก25มียังขาด25อะไรอีก63มีแล้ว49มีแล้ว59เหรอ59 50มีแล้ว97นะครับขาด97 59มีแล้ว97มีแล้ว75ล่ะ75มียัง75คุณลองดูสังเกตนะเห็นไหม59ผมจะเวลามันไม่มีตัวเลขผมจะโยนลงมาไว้ข้างล่าง เติมตัวเลขที่เราน่าสนเพราะว่าเวลาลักนะครับ ลัคนาไปอยู่ดาวจันทร์ราศีกรกฎเจ้าเรือนเนี่ยเขาถือว่าสำคัญและตนุรักตนุเศษบังเอิญได้2อีกอ่ะกันก็น่าสนกับอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยที่บอกว่า272ผมก็72มันขาดหายไปแล้วเอามาใส่ตรงนี้46เนี่ย46มันขาดหายไปผมก็เอามาใส่ข้างล่าง ก็คือเนี่ยครับหลักการ3663ดังนั้นคุณต้องลงทุนกี่บาท1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 บาท11ใบ แต่ว่า11ใบคุณต้องเอาจับประเภทนี้มาพ่วงด้วยจะได้ไม่ต้องซื้อเยอะ นะครับจะได้ไม่ต้องซื้อเยอะ ดังนั้นก็เอาเป็นทางก็อย่าลืมนะครับท่านใดสนใจที่จะดูดวงต้อนรับปีใหม่ต้นปีคือเวลาวางแผน ทั้งปีคือเวลาลงทุน คุณเหมาะกับการลงทุนหรือไม่ ถ้าคุณบอกว่าเหมาะลุยแต่ถ้าเกิดว่าช่วงนี้ไม่เหมาะรอปีหน้ารอเถอะครับเก็บเงินสดไว้กำขี้เดี๋ยวคำตดนะครับภาษาชาวบ้านพูดอะคือกำไว้ก่อนอย่าดิ้นอย่าดิ้น เพราะอะไรครับเพราะว่าทุกอย่างต้องอาศัยจังหวะชีวิต ช่วงโอกาสชีวิตที่ดีจังหวะชีวิตที่ดีแล้วมันจะราบรื่น จริงอยู่ว่าเอ้ยดวงเราว่าขายน้ำแต่จังหวะชีวิตมันไม่ดี ขายไปมันอาจจะเจ๊งครับแต่ว่าอุ้ยหมอดูบอกว่าขายน้ำได้ทำไมเจ๊งที่ไหนได้ขายผิดช่วงผิดเวลา ดังนั้นนี่คือ ห่วงเวลาเป็นห่วงเวลา สำคัญที่สุดดาวเดิมของเราบอกว่าทำได้แต่ช่วงเวลาของการกระทำก็คือดาวจร นะครับเนี่ยก็ขอขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านนะรวยๆเฮงๆปังๆมิเตพาหุหติเงินทองหลั่งไหลมาดังวาลินคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองคิดถึงความสุขพึงแสวงหาความสุขอย่าเจ็บอย่าป่วยอย่าจนสาธุขอบคุณมากครับ